พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก นักบุญเปาโลได้เตือนสอนเพิ่มเติมถึงหน้าที่คริสตชน เพราะนอกจากเราต้องมีความสัมพันธ์กับพระคริสตเจ้า มีความถ่อมตนเลียนแบบพระองค์แล้ว เรายังต้องดำเนินชีวิตในความเป็นหนึ่งเดียวกันในพระจิตเจ้า และเรียนรู้ถึงการมีความเมตตากรุณา ซึ่งเป็นกฎของพระอาณาจักรสวรรค์ด้วย เพราะสิ่งนี้จะทำให้เราทั้งหลายเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างสมบูรณ์ และเห็นความสำคัญในการที่จะต้องรักซึ่งกันและกัน อาศัยการมีประสบการณ์ในความรักและความเมตตาของพระเจ้าที่ไม่มีเงื่อนไข เพราะสิ่งนี้จะช่วยให้เราสามารถรักและกรุณาต่อกันได้ การที่นักบุญเปาโลเน้นให้คริสตชนต้องมีใจกรุณาต่อกัน ก็เพราะท่านต้องการให้คริสตชนดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อตามแบบอย่างของพระคริสตเจ้า ที่ไม่มีความเย่อหยิ่ง ชิงดีชิงเด่นหรือโอ้อวดตน คริสตชนต้องเข้มงวดกับความคิดของตนเอง พิจารณาข้อบกพร่องของตน แต่สำหรับผู้อื่นนั้น เราต้องพร้อมที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว แต่ต้องเห็นแก่ผลประโยชน์ของส่วนรวม เอาใจใส่คนทั้งหลายด้วยความเมตตากรุณา เพราะการจะมีความสงบทั้งภายในและภายนอกได้นั้น จะเป็นไปได้เมื่อมีความสุภาพถ่อมตนเท่านั้น วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เรารู้จักที่จะไม่ยุ่งหรือวุ่นวายเรื่องของคนอื่น แต่มองเห็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อครารับศีลแล้วนั้น พลันชีวา หันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำ ข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด